พอทราบอายุควันตา สวัสดีครับทุกคนครับพบกับครูอ้นอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ในบทเพลง สามสิบ ยังแจ๋วครับ บทเพลง สามสิบ ยังแจ๋วครับต้นฉบับก็คือของคุณยอดรักสลักใจ เราจะมาเป่าในช่วงท่อนของ intro นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่โน้ตของบทเพลงนี้กันเลยนะครับสำหรับโน้ตนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ครับลาซอนลาซอนฟาเรฟา เรโดลาโดเรฟา ลาซอนลาซอนฟาเรฟา ฟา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  ไปดูที่ท่อนแรกกันเลยนะครับ ก็จะมีลาซอนลาซอนฟาเรฟา ลองเป่าดูครับ ต่อไปครับเรโดลาโดเรฟา ลาเป็นลาสูงครับลาเดิมนะเพราะว่าเราเป่าลาต่ำไม่ได้นะครับ ทีนี้เอามาต่อกันนะครับลองดูนะ สำหรับท่อนต่อไปก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับท่อนแรกนะครับ ลาซอนลาซอนฟาเรฟา แล้วเราก็มาเพิ่มท่อนสุดท้ายนะครับเป็นตัวฟาทั้งหมดสี่ตัวครับเบิ้ลเข้าไปเลย ลองมาเป่าต่อกันนะ ลองเอามาต่อกันตั้งแต่เริ่มนะครับ และนี่ก็คือบทเพลง สามสิบ ยังแจ๋วครับไปลองฝึกเป่ากันดูนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ